สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องการบวกนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างในเรื่องของการบวกกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างในเรื่องของการบวกกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง บวก สี่ ได้เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจนะคะ เป็นตัวเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ เอาสี่ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วทำอย่างไรต่อคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ ก็นับต่อจากสี่ได้เลยนะคะ สี่แล้วเท่าไหร่คะ สี่แล้วห้าใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ คำตอบห้าถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่สองกันนะคะเด็กๆ โจทย์นะคะ ห้า บวก เก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจนะคะ ซึ่งเป็นเลข เก้า นะคะ เอาเก้าไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องนะคะ ชูนิ้วขึ้นมา ห้า นิ้วนะคะ แล้วเด็กๆก็นับต่อจากเก้าได้เลยนะคะ เก้าแล้วไปเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่ใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ คำตอบ สิบสี่ ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เรามาต่อด้วยตัวอย่างข้อที่สามพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ในเรื่องของการบวกนะคะ เรามาดูโจทย์กันค่ะเด็กๆ สอง บวก เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจนะคะ ซึ่งเป็นเลข เจ็ดนะคะ เอาเจ็ดไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วนะคะ นับต่อจากเจ็ด เจ็ดแล้วเท่าไหร่คะเด็กๆ เจ็ดแล้ว แปด เก้า นะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะเด็กๆ คำตอบ เก้า ถูกต้องนะคะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่สี่พร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของการบวกเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เรามาดูโจทย์กันค่ะ เจ็ด บวก สาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เจ็ด นั่นเองนะคะ เอาเจ็ดไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้วนะคะ นับต่อจากเจ็ด เจ็ดแล้วไปเท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบ นะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะเด็กๆ คำตอบ สิบ ถูกต้องแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ห้ากันนะคะ ในเรื่องของการ บวกนะคะ เรามาดูโจทย์กันนะคะเด็กๆ แปด บวก สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลข สิบ นะคะ เอา สิบ ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา แปด นิ้วนะคะ นับต่อจาก สิบ ได้เลยค่ะ สิบ แล้วไปเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะเด็กๆ คำตอบ สิบแปด ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ ยากไหมคะในเรื่องของการบวก ไม่ยากใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการบวกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อในใบงานกันนะคะ จะอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในวันอังคารที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพสัตว์ต่างๆไหมคะ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นใช่ไหมคะ จะมีตัวเลขกำหนดอยู่นะคะ เป็นตัวเลข หนึ่งถึงสิบ นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพของฮิปโปไหมคะ ฮิปโป มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่คะที่มีตัวเลขกำหนดอยู่นะคะ ใช่แล้วนะคะ มีตัวเลขหกฮินดูอาราบิกอยู่นะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนตัวเลขหกฮินดูอาราบิกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ บวก หนู หนูมีตัวเลขอะไรอยู่คะ ใช่แล้วนะคะ มีตัวเลขเก้าฮินดูอาราบิกนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนตัวเลขเก้าฮินดูอาราบิกลงในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะหก บวก เก้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีการเด็กๆทำอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเลขที่มีค่า มากไว้ในใจนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขเก้านะคะ เอาเก้าไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้วนะคะ นับต่อจากเก้าได้เลยค่ะ เก้าแล้วเท่าไหร่คะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบห้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเขียนตัวเลขสิบห้าไว้ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือสุดนะคะ คำตอบได้สิบห้าใช่ไหมคะ มีหนึ่งนำหน้าห้านั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการบวกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเด็กๆกลับมาพบเจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ